สวัสดีครับน้องต่อคอมพิวเตอร์เรื่องไอทีที่คุณต้องการนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Projecting this PC ใน Windows 10 นะก็คือการเอาหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นสู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกก็ไปที่ Start นะครับผม แล้วก็ Setting นะฮะ แล้วก็ไปที่ System ตรงเมนูด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีคำว่า Projecting to this PC กดเข้าไปเลยครับ โอเค ถ้ามันเป็นสีเทาเงี้ยแสดงว่าเครื่องของเราเนี่ยยังไม่ได้ enable ไม่ได้เปิดใช้งาน หรือว่าไม่ได้ลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมในการเพื่อใช้งานคุณสมบัตินี้นะครับ ก็ไปที่หน้าแรกก่อนนะฮะกลับไปที่แอปนะฮะ App and Feature นะครับผม แล้วก็ Optional Feature นะครับผม โอเค Add Feature หลังจากนั้นก็ค้นหาคำว่า Wireless นะครับผม โอเค เราเจอแล้วเห็นไหม Wireless Display แล้วก็ Install รอสักครู่นะฮะ จะใช้เวลาไม่นานนะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของคุณด้วยนะครับโอเค สักครู่ รอจนกว่าระบบติดตั้งตัวฟีเจอร์นี้ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เร็ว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 ปืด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 ส่งแรงใจ ส่งแรงใจ เอาละใกล้แล้ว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 ปึ๊บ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 นานจังเนาะ แต่ก็ต้องรอ ระหว่างรอเนาะก็คือตอนนี้มือถือของผมเนี่ย ตกเห็นไหมฮะ จอลายเลย ก็เลยว่าจะเอาภาพเนี้ยไปขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถ adapt ใช้ในเรื่องของงานต่างๆของเราได้ เช่นทำเกี่ยวกับสอนคอร์สอะไรต่างๆของมือถืออะไรประมาณมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นอะไรเนี่ยก็ใช้ได้ดีอยู่ในส่วนของฟีเจอร์เรื่อง Projecting to PC ของ Windows 10 นะครับแป๊บหนึ่งอยู่ที่ความเร็วของเน็ตด้วยนะครับจริงแล้วไฟเขาไม่เยอะนะคิดเท่าไหร่9 เมกกว่าถ้าจะไม่ผิดนะเกือบละใกล้ละใกล้ละใกล้ละทนรอนี่ระหว่างนี้ก็ชมหน้าจอแตกไปได้ในส่วนของสมาร์ทโฟนเนี่ยเราต้องไปที่ setting นะครับไปตั้งค่าสมาร์ทโฟนนะครับไปที่แล้วก็หาคำว่า Wi-Fi Display เมนูเนี่ยก็ enable ให้ได้นะครับผมแบบนี้ก็คือติดตั้งฟีเจอร์ใน Windows 10 แล้วก็มา enable Wi-Fi Display ที่สมาร์ทโฟนเราโอเค install ละเรียบร้อยก็ไปที่ System Projecting PC ขึ้นแล้วเห็นไหมตรงนี้ก็ให้เลือกเป็น enable everywhere ใช่ไหม every time ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เรียบร้อยบอกว่า the device ไม่ have to display your connect because hardware มาละ connect always allow นะฮะแล้วโอเคมาแล้วปิ๊บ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 เขาเจอแล้วครับ vivo 1606นะฮะ this about โอเคเดี๋ยวไรเห็นไหมเนี่ยได้ละแล้วพอผมขยับแม่แฟบก่อนนะก็คือตอนเนี้ยถ้าผมดูจากมือถือเนี่ยมันไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็บังคับนี่เลยหน้าจอแตกแต่ยังใช้การได้ปกติเราก็หน้าจอของมือถือเนี่ยไปใช้บนจอคอมพิวเตอร์นะครับนะปึ๊บเราก็หาไปเนี้ยลองอะไรดีเฮ้ยใครอะสาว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 ขอหาสาวดีกว่า ฮัลโหลตาเอง เขาเอาจอมือถือขึ้นคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จแล้ว เก่งเหรอให้รางวัลหน่อย ให้รางวัลหน่อย จ้ะจ้ะโอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวบุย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 เดี๋ยวจะส่งคลิปให้ดูพอดีเราแอดไม่ใช่แอดอัดคลิปขั้นตอนไว้ด้วยขึ้นในเพจของน้องต่อคอมพิวเตอร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม วางสายละ ทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะ แล้วก็ ลองดูตั้งค่าได้ไหม เป็นปฏิทิน <laughs> เราต้องเดาหน่อยสุ่มหน่อยนะฮะ แป๊บแป๊บเป็นปฏิทิน ขึ้นเหนือปฏิทินเนี่ยขึ้นเหนือปฏิทินนิดนึง ตั้งค่าเห็นไหม ไหลปึ๊บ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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตั้งค่าเพิ่มเติม อุ้ยเก่งจัง แล้วก็1 2 3แอปพลิเคชัน แล้วก็ ไม่ใช่มันเก็บข้อมูล1 2 3ลงแอปพลิเคชันโอเค ที่ติดตั้งแล้ว ติดตั้งแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวคุย อ่ะจัดเรียงตามขนาดเนาะ เราก็เลือกที่อัน ที่มากที่สุด เดี๋ยว เจอละทิก
ทอก
เยอะที่สุด
เยอะที่สุด
นะกดเข้าไปเลยไม่ใช่ผิด ขึ้นไปอีกนิด ที่ทอกลงมาที่เก็บข้อมูล เห็นไหมตรงข้อมูลน่ะ ใช้ไปตั้ง234เมกแต่แคชแค่4ไบต์เองเราจะทำการล้างข้อมูลนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะล้างข้อมูลล้างข้อมูล ถามว่าล้างข้อมูลเป็นการลบแอปไหมไม่ใช่ไม่ใช่จะเป็นการเรื่องข้อมูลการล็อกอินการล็อกอินอะไรต่างๆ ไม่เกี่ยวกับการลบแอปนะจะล้างข้อมูลเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับนะครับโอเคโอเค ตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมาดูว่ามาเพิ่มมาจริงหรือไม่นะฮะ อันนี้บอกวิธี projecting PC PC นะดันมาถึงโทรศัพท์ได้ไงเนี่ยได้ไงเนี่ย บอกแล้วไงว่าน้องต่อคอมพิวเตอร์ไอทีต้องการโอเคเลื่อนเลื่อนเลื่อนดู ตัวจัดการไฟล์ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันนี่มัน ซูมผิดซูมผิดเอาย้อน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 กลับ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 ปึ๊บปึ๊บ ตัวจัดการไฟล์ โดนไหมโดนไหม โดนไหมโดนไหม ไม่ใช่ใช่อีกนิดนึงอีกนิดนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Y ไม่ใช่ลายไม่ใช่ลายออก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 ไม่ใช่ลายไม่ใช่ลาย มันอยู่ใกล้กันใกล้กันตัวจัดการไฟล์ เห็นไหมเห็นไหม มาดูตรงไฟล์ไม่ใช่ไม่ใช่WhatsApp ไม่เกี่ยวแอปไม่เกี่ยวก่อนออกก่อนลงมาลงมาปั๊บปั๊บ อ่ะพื้นที่เก็บข้อมูลมาละมาละ211 เมกที่จริงสมาร์ทโฟนเนี่ยให้อย่างต่ำที่500 ที่500ขึ้นไปนะครับผมการใช้งานก็จะลื่นลื่นนะฮะแต่ถ้ามันต่ำกว่าใช้ได้กว่าใช้ได้งานได้งานได้แต่ระบบอาจจะช้าลงไปตามลำดับนะครับผมยังไงก็แค่นี้นะครับคือการ projecting PC นะครับนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องต่อคอมพิวเตอร์
ทุกเรื่องไอทีคุณต้องการ
ครับสวัสดีครับ